จุดนี้ต้องบอกเลยว่าเขาก็มีปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจที่มันซบเซาลงเนื่องจากปัญหาเรื่องของชายแดนแต่เขาอยากจะฟื้นฟูกลับมาว่าเออตอนนี้มันก็สงบดีแล้วเนาะกลับมาเที่ยวกันหน่อยเรามีธรรมชาติที่สวยงามเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ไปท่องเที่ยวกันเขาตั้งชื่อว่าเป็นผามรกตอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะคุณผู้ชมพระอาทิตย์ขึ้นผ่านยอดเขานะสวยมากๆไปดูกันค่ะ
ครับ อืม ไหนดูซิเออ
รับพลังแสงแรกของวันใหม่กันไปเลยนะคะกับจุดชมวิวตรงนี้เห็นไหมมันแบบเหมือนดูได้สามร้อยหกสิบองศา
อ่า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  ครับ
แล้วมองออกไปก็จะเห็นเป็นตรงพระอาทิตย์ขึ้นที่ขอบฟ้าแต่ไม่ใช่ขอบฟ้าอย่างเดียวเหมือนเป็นขอบทิวเขาที่อยู่ด้านหน้าสลับซับซ้อนกันอย่างเงี้ย
อัน ด้านหน้ามันเป็นเขาพระวิหารนะเขาพระวิหารภูมะเขือ
ใช่ อืม
อ่านั่นน่ะด้านนู้นน่ะ
เป็นแบบชายแดนไทยกัมพูชานะคะคุณผู้ชมแต่ว่ามันก็มีความสวยงามเนาะอยากจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไปพิสูจน์ด้วยตาของตัวเอง
ครับ อืมอืม
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคุณผู้ชมเราจะได้ไปดื่มด่ำกับธรรมชาตินะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคืออยากจะให้ช่วยกันไปเที่ยวเพื่อเอาเม็ดเงินไปหมุนเวียนที่นั่น
อืมอืม
นะให้ไปช่วยเขาหน่อยฟื้นฟูการท่องเที่ยวชุมชนกันหน่อยเพราะว่าแน่นอนว่าโอ้โหกี่เดือนล่ะที่ผ่านมากับเรื่องชายแดนไทยกัมพูชา
โอ้ พี่ว่าอย่างต่ำก็ห้าเดือนหกเดือนแล้วก็เศรษฐกิจชายแดนมันซบเซาเนาะค้าขายก็ไม่ค่อยดีชาวบ้านเขาก็ขาดรายได้
ก็ ใช่ อืม ใช
ช่วงนี้สถานการณ์มันเริ่มที่จะเบาลงแล้ว
่ อืม
ชาวบ้านเขาก็เริ่มจะกลับมาทำมาหากินอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่แบบชาวบ้านก็จะได้แบบมี มีช่องทางทำมาหากินนักท่องเที่ยวมาเยอะมาเที่ยวในพื้นที่อุทยานชาวบ้านก็อาจจะมีบริการเรื่องของรถท่องเที่ยวใช่ไหม
ค่ะ อืม ใช่อาหารอาเหิดอะไรอย่างนี้เนาะ
มี ที่พงที่พักอะไรแบบนี้หรือว่าใครอยากจะขึ้นมารับพลังยามเช้าเนี่ย
นะคะ อืม
มันก็ต้องอุดหนุนชาวบ้านไง
ใช่
ซื้อของซื้อของเขาขึ้นมาข้างบนใช่ไหม
เออแล้วก็เข้าไปท่องเที่ยวกันนะคะก็มีความสวยงามเนาะหัวหน้าสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าจุฬาภรณ์ค่ะนายสาธิตพันธุมาศบอกว่าหน้าผาเนี้ยจริงๆเมื่อก่อนชื่อผาฉลุย
ครับ ผาฉลุย
เพราะว่า มองเห็นฉลุยเลย
อ๋อแบบ
ทิวทัศน์ทุกอย่างทะลุปรุโปร่งใช
มองทะลุปโปร่งอะไรเงี้ยอ๋อผาฉลุย
่ ถูกต้องนะคะก็จะเห็นแบบสวยงามเลยแต่ทีนี้ชุมชนกับชาวบ้านอ่ะเขาเปลี่ยนชื่อใหม่ฉลุยชื่อมันยังไม่ค่อยเพาะสักเท่าไหร่อยากได้ชื่อสวยๆให้เหมาะกับธรรมชาติสวยๆก็เลยตั้งชื่อว่าผามรกต
อ่า อ่า ผามรกตอ๋อ
อ่านี่แหละค่ะแต่ว่าเป็นเป็นที่เดียวกันนะคะอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลาเนื้อที่ประมาณ
ครับ
สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไร่คุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ตำบลปรือใหญ่อำเภอขุขันธ์นะคะเป็นรอยต่อเขตตำบลกันทรอมอำเภอขุนหาร
อืม
ซึ่งกำลังร่วมกับชุมชนนี่แหละค่ะผลักดันให้พื้นที่ตรงจุดนี้นะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนให้นักท่องเที่ยวน่ะมาเรียนรู้เรื่องของธรรมชาติเรื่องของสัตว์ป่าได้เพราะว่ามันยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่เรื่องของทิวทัศน์ระบบนิเวศต่างๆก็มีความสวยงามอย่างที่บอกจุดไฮไลท์เลยก็คือไปดูพระอาทิตย์ขึ้น
อืม ครับ
แบบสามร้อยหกสิบองศานะคะคุณผู้ชมผ่านยอดเขาพระวิหารกับภูมะเขือ
อ่า
แล้วก็ได้ชมทะเลหมอกยามเช้าด้วยก็เป็นความสวยงามที่ยังไม่แพ้ที่ใดๆในเขตอีสานใต้นะคะเพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวอุณหภูมิมันจะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วอยากเที่ยวแบบว่ายังมีความแบบหนาวๆเย็นๆอยู่บ้างเนี่ยยอดภูยอดดอยต้องรีบไปเที่ยวช่วงนี้แหละนะคะ
อ่าอ่า อ่า เออบรรยากาศเช้าๆก็รับพลังแสงแรกอุ่นๆนะเอ๊ะโรแม่นติกนะปุ๊ก
ใช อ่าอุ้ยเผื่อพรุ่งนี้วาเลนไทน์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ต้องไปแล้วแหละ
เออไปเที่ยวภูเขาดีกว่าเราจะได้แบบเวลาปีนขึ้นไปเราจะได้ทดสอบไงว่าเขาดูแลดีเราดีแค่ไหน
เออดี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 
แต่ยังหาคนนั้นไม่ได้เลยทำไงอะ
เอาเหรอ อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวฟังหัวหน้าอุทยานหัวหน้าสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าจุฬาภรณ์อ่าเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ค่ะ
พระอาทิตย์ขึ้นหกโมงเช้าใช่ไหมครับเราจะมา นั่งรอประมาณสักตีห้า ตีห้าเราก็มีการบริการจากชาวบ้าน เรื่องอาหารเบาๆนะครับพวกอาหารว่างกาแฟกาแฟเนี่ยบริการจากชาวบ้านจัดให้แล้วก็รอพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเราค่อย ค่อยเติมพลังจากพระอาทิตย์ที่ตอนพระอาทิตย์ขึ้นครับเราพยายามจะ ผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการเรียนรู้นิเวศสัตว์ป่ารวมทั้งทิวทัศน์ที่สวยงามที่เราจะเปิดชมพระอาทิตย์ขึ้นหรือทะเลหมอก ซึ่งผมเชื่อว่าสวยงามระดับหนึ่งของของอีสานใต้เลยทีเดียวนะครับ
นี่แหละหัวหน้าสาธิตบอกว่าที่นี่ก็ไม่แพ้ที่ไหนนะในอีสาน่ใต้เช้าๆมาเขาบอกว่าช่วงนี้อากาศมันเย็น
อืมค่ะ ใช อืม
แล้วก็โชคดีก็อาจจะได้เจอหมอกเดี๋ยวพี่เชื่อว่าถ้าแบบช่วงแบบว่าเย็นกว่านี้มีฝนด้วยนะยิ่งจะดีนะ
อืม อืม อ่าอากาศก็เดินก็จะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่แต่ว่าเขาอาจจะเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ่า ถูกต้อง นั่น
แล้วเริ่มวันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมสิบสาม สิบสี่ สิบห้า
อ๋อเปิดในช่วงเทศกาลแห่งความรัก
วาเลนไทน์พอดีเลยใช่
อ่า พาไปเลย
พาใครไปไงยังหาไม่ได้ไง
ก็ หรือจะไปหาที่นู่นก็ได้นะ
โอ
ไปทด้สอบความรักอะไรแบบนี้เขาบอกว่าการได้ไปเที่ยวด้วยกันใช่ไหมผ่านความยากลำบากด้วยกันเนี่ยมันน่าจะเป็นบททดสอบความรักได้ดีนะปุ๊ก
เออ ค่ะ อืม ใช่หรือจะไปเป็นกลุ่มก็ได้นะคุณผู้ชมถ้ายังไม่มีแฟนใช่ไหมเราก็ไปกับเพื่อนก็ได้ชวนเพื่อนไปเพราะว่าเขารับเป็นกลุ่มนะคะกลุ่มละแปดคน
เออ เออ อ่า
เอ่อทั้งกลุ่มเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย บาทตกคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพี่เจต
ก็ไม่ อ่าก็คือถ้าจะไปให้มันให้มันทันกับพระอาทิตย์ขึ้นก็ไปนอนถ้าช่วงเย็นใช่ไหมช่วงบ่ายๆก็คือไปเที่ยวสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าก่อน
ก็ต้องไปค้างก่อนใช่ อืมอืม
ไปดูพวกสิงสาราสัตว์ที่เขาเลี้ยงไว้
อืมใช
หรือ่ว่าไปชมธรรมชาติดื่มด่ำก่อน
ใช
พัก่ค้างแรมที่พักที่ของอุทยานก็มี
อืม
กางเต็นท์ก็ได้มั้งหรือว่าจะนอนแบบโฮมสเตย์ชาวบ้านพี่ว่าน่าจะมีแหละ
ก็จะเป็น feel feel แบบไป camping อ่ะพอเช้ามาเขาก็มีแบบว่ากาแฟกาแฟชาเมื่อกี้เห็นไหมปิ้งข้าวจี่ให้กินนั้นร้อนๆบนเขาอย่างเงี้ย
อ่า อ่าตีห้ามารอเลย เออ ดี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 
เก๋จะตายนะคะเอาเข้าไปดูตารางกิจกรรมของเขากันได้แล้วกันนะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะเผื่อใครสนใจเดินทางไปที่หน้าผามรกตนะคะเพราะว่าก็ต้องใช้รถของชาวบ้านเข้าไปเนอะเขารู้เส้นทางเพราะว่าต้องเข้าไปประมาณ
อืม
เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรนะคะไปรอชมพระอาทิตย์ขึ้นผ่านยอดเขาพระวิหารกับภูมะเขือดูธรรมชาติกันสวยๆแบบนี้ยังไงก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดหรือว่าจองทริปได้ทางเพจ
ครับ
Facebook สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าจุฬาภรณ์หรือว่าที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด แปด แปด นั่นเองนะคะ
เออนะได้ไปจิบกาแฟเช้าเช้าแลทะเลหมอกชมพระอาทิตย์ขึ้นรับพลังแสงแรกนะ
อืม โรแมนติก
โรแมนติกโรแมนติก
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ